ปิดท้ายเดือนตุลาคมกับข่าวคราวใหม่ๆ ของเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้กับ PlayStation 5 ที่ประกาศตัวเลขยอดจำหน่ายเครื่องเล่นเกมคอนโซลว่าได้จำหน่ายไปทั่วโลกแล้วกับจำนวน 13.4 ล้านเครื่อง เรียกว่าในระยะแค่ประมาณเกือบๆ 3 เดือน จากที่โซนี่เคยประกาศตัวเลขยอดขายเครื่อง PS5 ออกไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ที่ 10 ล้านเครื่อง เมื่อคำนวณตัวเลขคร่าวๆ เรียกว่าขายได้เดือนละเกือบล้านเครื่องเลยทีเดียว ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลย ผมก็คิดในมุมมองของผมกับตัวเลขนี้จำนวน 13.4 ล้านเครื่อง เครื่องเหล่านี้ได้เล่นหรือใช้งานจริงๆ ที่เข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่จำหน่ายไป น่าจะมีข้อมูลให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็จำนวนที่จำหน่ายไปนั้นที่ยังไม่เข้าสู่ระบบออนไลน์ เขาเก็บไว้โชว์แบบเฉยๆหรือเปล่า หรืออยู่ในมือพ่อค้า resale ที่กักตุนไว้หรือเปล่า เพื่อนๆก็อาจจะมองว่าผมมองแง่ร้ายไปหน่อยไหม คนที่ซื้อไปเขาอาจจะไม่สะดวกเล่นออนไลน์ สะดวกเล่นแผ่น หรือเน้นแบบออฟไลน์ก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ และก็อีกข่าวก็คือการบุกอย่างหนักกับตลาดเกมเมอร์ในฝั่งด้าน PC ก็ที่เพื่อนๆทราบกันว่าเกม God of War และ Uncharted ที่จะมาโลดเล่นบนฝั่งเครื่อง PC ดังนั้นก็ต้องมีการยกทัพอัปเกรดด้านการตลาดกันเล็กน้อย
本当のことは分かった。
กับการที่ Sony นั้นได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าชื่อใหม่ขึ้นมาในทางฝั่ง PC ก็คือ PlayStation PC ถ้าหากใครที่ใช้งาน Steam จะเห็นว่าชื่อของผู้จัดจำหน่าย จากเดิมจะเป็น PlayStation Mobile ตอนนี้ก็ได้กลายเป็น PlayStation PC ไปแล้ว เรียกว่าเกมเมอร์ฝั่ง PC คงมียิ้มแก้มปริเลย ว่าในอนาคตข้างหน้าเตรียมเล่นเกมดีๆ หรือไม่แน่จะมี Exclusive เกมที่จะเริ่มสร้างแฟรนไชส์ใหม่ขึ้นมา บนทางฝั่ง PC เลยก็เป็นได้ และก็เชื่อว่าทีมพัฒนาตัวเกมต่างๆ ของ PlayStation Studio น่าจะเริ่มมีการศึกษาพัฒนาตัวเกมระดับบล็อกบัสเตอร์ 3AAA ที่อยู่ในมือ และก็กำลังเตรียมการที่จะย้ายข้ามแพลตฟอร์มจาก PS4 หรือ PS5 ที่จะมาสู่บนระบบ PC ก็เริ่มที่จะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น หรืออาจจะถึงขั้นที่ดึงประสิทธิภาพของตัวเกมนั้นได้สูงมากขึ้นกว่าเครื่อง PS5 ได้แล้ว เพราะการทำงานด้านกราฟิก หรือตัวการ์ดจอ GPU หรือตัวประมวลผล CPU ในทางด้านฝั่ง PC ฮาร์ดแวร์ในบางรุ่นนั้นมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าบนตัวเครื่อง PS5
父上のように強くもない。
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้ามาเจาะดูสเปคตัวเครื่อง PS5 นั้น จะเห็นได้เลยว่าตัวประมวลผล CPU ได้เลือกใช้
でも、
AMD Ryzen แบบปรับแต่งโดยเฉพาะที่มีจำนวน
本当のことは分かった。
core เพียง 8 core ส่วนในทางด้านตลาด PC ก็ไปได้ถึง 12 หรือ 16 core กันแล้ว และส่วนด้านของการประมวลผลที่เป็นด้านกราฟิกนั้น เครื่อง PlayStation ก็เลือกใช้ AMD Radeon สถาปัตยกรรม RDNA 2 นะครับ ที่หากมองแล้วก็มีความเหมือนกับฮาร์ดแวร์ในด้านฝั่ง PC กับการ์ดจอรุ่นกลางๆ หรือหลายๆตัว แต่นะครับ สเปคของ PS5 ที่กล่าวมานั้น เป็นฮาร์ดแวร์หรือเทคโนโลยีของค่ายแดง หรือค่าย AMD ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆจำข่าววันที่ประกาศ God of War ที่จะทำลงบนเครื่อง PC ได้นะครับ ก็ได้รองรับการทำงานเทคโนโลยีของค่ายเขียว DLSS Deep Learning Super Sampling ไว้ด้วย เพื่อนๆก็ลองย้อนไปได้นะครับ กับเทคโนโลยีตัวนี้ ตัวที่ผมเคยได้พูดไว้บางส่วนแล้ว กับตัวคลิป God of War เวอร์ชัน PC ภาพดีกว่าเครื่อง PlayStation ไหม ก็เรียกได้ว่าทางทีมผู้พัฒนาให้ความใส่ใจในเรื่องของการทำงานตัวเกมของ God of War ที่จะลงบนเครื่อง PC นั้น จะต้องทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดี เพื่อให้เกมเมอร์สาย PC ที่มีทั้งกลุ่มสายเขียวกับสายแดง ต้องได้รับประสบการณ์ งานด้านภาพ และก็การเล่นที่ดีที่สุดนั่นเอง อ้าว แล้วคนที่ใช้การ์ดจอฝั่ง Intel ที่กำลังจะออกมาแล้วครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ และนี่ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ที่จะหมดปี 2021 นี้ ทาง Sony Interactive Entertainment จะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาอีก ก็ต้องรอดูกัน และที่น่าสนใจเลย ก็คือเกมทางด้าน mobile หรือเกมบนมือถือ น่าจะมีเซอร์ไพรส์ปลายปีนี้หรือเปล่า ว่าจะเป็นเกมตระกูลใดที่จะย้ายมาฝั่ง mobile ก็ต้องรอดูกัน และล่าสุดก็คือแคมเปญที่จะให้ผู้เล่นได้เข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เพิ่งเปิดตัวไป เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ จะมาพูดคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมกัน และนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตสดๆร้อนๆ ก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนี้กับ PlayStation ส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ